สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวเยี่ยมชมด้านในของศาสนสถาน Hagia Sophia นะคะ ความสำคัญหรือว่า fact ก็คือถูกสร้างขึ้นในคริสตศักราช 537 นะคะ เป็นวิหารโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิโรมันตะวันออกนะคะ เป็น Eastern Orthodox แล้วก็ในช่วงปี 1453 หลังจากที่เสียคอนสแตนติโนเปิลให้แก่จักรวรรดิออตโตมัน ศาสนสถาน Hagia Sophia แห่งนี้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นมัสยิดในคริสตศักราช 1453 หลังจากจักรวรรดิออตโตมันได้เข้ามายึดครองนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกทำลายหรือโยกย้ายนะคะระฆังแท่นบูชา ฉากรูปบูชา แท่นเทศนา หอล้างบาป แล้วก็มีการทำลายพระสารีริกธาตุส่วนโมเสกที่เป็นภาพพระเยซูกับพระแม่มารีนักบุญในศาสนาคริสต์และเทวทูตต่างๆ ในที่สุดก็ถูกทำลายหรือว่ามีป้ายปูนทับนะคะ ส่วน Blue Mosque ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ หรือมัสยิดสุลต่านอาเหม็ดสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1616 นะคะ โดยการสร้างก็ถือแบบอย่างการสร้างมาจาก Hagia Sophia แห่งนี้แหละค่ะ ในที่สุดก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ หลังจากที่ยืนเข้าแถวแบบยาวมาก ถือว่ายืนรอคอยมากนานมากนะคะ เขาก็จะเปิดให้เข้าหลังจากที่ทำละหมาดเสร็จแล้วนะคะ จะปิด 4 เวลาด้วยกันนะคะ เพื่อให้ชาวมุสลิมได้เข้ามาทำการละหมาดค่ะ ส่วนผ้าม่านสีขาวที่ห้อยอยู่ตรงด้านบนนะคะ นั่นก็คือเป็นผ้าม่านที่เอาไว้คลุมรูปภาพของพระเยซูเจ้า ซึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าด้วยความที่เคยเป็นโบสถ์คริสต์เก่านะคะ ก็ถูกสลับปรับเปลี่ยนระหว่างศาสนาคริสต์แล้วก็มัสยิดอยู่นะคะ ในปี 1931 นะคะ มัสยิดแห่งนี้ถูกปิดเป็นเวลา 4 ปี ปี 1935 ก็เปิดกลับมาเปิดอีกครั้งในฐานะพิพิธภัณฑ์ตามคำสั่งของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ในปี 2020 ก็เลิกจากการเป็นพิพิธภัณฑ์กลับมาใช้เป็นมัสยิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นค่าเข้าชมจะฟรีนะคะแต่ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ก็คือต้องเสียค่าเข้าชมศาสนสถานแห่งนี้ได้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนเกร็ดความรู้อื่นๆนะคะ เริ่มแรก Hagia Sophia ใช้สถาปัตยกรรมไบเซนไทน์แบบสมัยหลัง และได้ชื่อว่าเป็นแบบฉบับของโบสถ์ออร์โธดอกซ์อันเป็นรูปแบบที่มัสยิดออตโตมันพยายามจำลองมาใช้อีก 1,000 ปีให้หลังนะคะ นอกจากนี้ศาสนสถานแห่งนี้ยังได้รับการพรรณนาว่ามีสถานะพิเศษในโลกคริสเตียน ทั้งเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมแห่งอารยธรรมไบเซนไทน์และอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ค่ะ และในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของศาสนาจักรอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์มาเกือบพันปี ศาสนสถานแห่งนี้ได้ผ่านเหตุการณ์ที่สำคัญมากมาย ซึ่งรวมถึงการที่นักบวชฮัมเบิร์กแห่งซิลวากันดิดาประกาศขับอัครบิดรไมเคิลที่ 1 ครีลูลาเลียสจากศาสนจักรในคริสตศักราช 1054 ตามรับสั่งของสันตะปาปาลีโอที่ 9 อันถือว่าเป็นการจุดเริ่มต้นของศาสนาเพศครั้งแรก ต่อมาคริสตศักราช 1204 กองทัพครูเสดชุดที่ 4 ปรับเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้จากศาสนสถานของอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์เป็นศาสนสถานของละตินคาทอลิกในความปกครองของจักรวรรดิละติน จนกระทั่งจักรวรรดิไบเซนไทน์หวนคืนสู่อำนาจในคริสตศักราช 1061 จึงได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นสถานะ สถานที่เป็นของอีสเทิร์นออร์โธดอกอีกครั้ง และร่างไร้วิญญาณของเอนริโก ดันโดโล ผู้เป็นเดอเจแห่งเวนิส และเป็นผู้นำสงครามครูเสดครั้งนั้น ยังฝังไว้ภายในศาสนสถานแห่งนี้ด้วยค่ะ